โอเคค่ะ ติดตั้งยาวๆไปต่อเนื่องเลยกับคันนี้ค่ะ Harley- Davidson โอ้โห วันนี้เนี่ยพี่ขวัญจับรถระดับเป็นล้านทั้งนั้นเลยนะ วันนี้บอกเลย Harley- Davidson พี่ขวัญเลือกติดตั้งให้เป็นตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็เรามีขาที่ยึดเป็นกับ crash bar อย่างดีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
ดูหน้าตรงๆหน้าตรง กว้างๆกว้างๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับผมความสว่างนี้เหมือนเดิมครับสะใจมากๆเลย
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงค่ะไฟร้านขวัญ
โอเคสวิตช์อันนี้เลยสวิตช์ฮาร์เลย์
สวิต Harley- Davidson ก็เป็นอย่างนี้สวย ไฟขาวไฟเขียวนี่ดูรอบคันคันนี้มัน
โอเค ดูรอบคันดูรอบคัน
สวยงามมากๆเลยนะคะ แบบว่าโอ้ว้าวว้าวว้าวนะคะ แบบว่าว้าวนะคะว่าเอ้ย
อ้าว
งดงามจริงๆ นี่นะคะ โอเคค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์แบบนี้ขอให้คิดถึง
ไปเมื่อเช้า
ขวัญมอเตอร์ซาว
คันนี้ติดตั้งแล้วนะ
คันนี้ คันนี้ติดไปแล้วตั้งแต่รอบแรกที่มานะคะ ติดตั้งไปแล้วเป็นตำแหน่งนี้เหมือนกันกับ Harley- Davidson แบบนี้นะคะเอาละค่ะ
แล้วก็ บีเอ็ม ดับเบิลยู จี เอส ก็ติดไปแล้วเรียบร้อย
จี เอส ก็ติดไปแล้วนะจ๊ะ บอกแล้วนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เบญจภาคีมอเตอร์ไซค์นี่ที่นี่ที่เดียวฉะเชิงเทรานะคะ
ใส่ที่นี่ที่เดียว
ดี เอ็ม Motor นะคะ โอเคค่ะขอ
ที่ว่าหายากแล้วนะครับผมก็
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่โอมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่นะ
ที่ไว้วางใจเชื่อใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวเรียกมาติดตั้งให้ถึงที่เลย
สนใจรถไฟฟ้าดีๆนะครับผมดี
รถไฟฟ้าดีๆ
ที Motor นะครับ
ดี ที Motor ที่นี่ฉะเชิงเทรานะคะ โอเคค่ะ
รู้สึกว่าในกระเป๋านี้ไม่ต่ำกว่าสิบล้าน
ใช่ค่ะ
พี่โอครับพี่โอครับในกระเป๋านี้ไม่ต่ำกว่าสิบล้านถูกไหม ไม่ถึงสิบ ไม่ถึงสิบครับ
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ